วันนี้นว่านมีกิจกรรมดีๆมาเล่าให้ฟังครับ เป็นกิจกรรมที่ไม่ได้ช่วยแค่ท้องเราให้อิ่มอย่างเดียวนะครับ แต่ยังเป็นการช่วยเกษตรกรไทยให้มีรอยยิ้มไปด้วยครับ จะพาไปดูว่าการดื่มนมโคไทยครับ ที่สำคัญเป็นนมจากเชียงใหม่นะทำไมถึงสำคัญขนาดนี้ทำไมสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ต้องจับมือกับสหกรณ์โคนมภาคเหนือ เพื่อกู้วิกฤตนมล้นตลาด เรื่องราวจะน่าสนใจแค่ไหน เชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้นว่านอยู่ที่งานแถลงข่าว Drink Milk Save Farmers ดื่มนมไทยช่วยเกษตรกรไทยครับ งานจัดขึ้นตั้งแต่วันอังคารที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตครับ ก็ต้องบอกว่างานนี้บรรยากาศอบอุ่นมากๆครับ มีทั้งสื่อมวลชนและก็ผู้ให้ความสนใจเนี่ยคับคั่งเลยครับ เอาเกร็ดน่ารู้มาฝากทุกคนแล้วกันครับ ตอนที่นว่านเดินชมเดินชิมเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่นำมาโชว์ในงานเนี่ยโอ้โหทั้งอร่อยครับ ทั้งทำให้เราคิดถึงตอนวัยเด็กๆครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่เลย เพราะน้องวัวในฟาร์มโคนมภาคเหนือได้รับอาหารที่เหมาะสมครับทำให้ได้น้ำนมที่มีคุณภาพสูงทำให้อร่อยครับ การที่เราบริโภคนมภายในประเทศภายในจังหวัดของเราเนี่ยจึงเป็นการรับประกันความสดใหม่ครับ และคุณค่าทางโภชนาการที่ดีที่สุดครับนี่ผลิตที่เชียงใหม่เราคนเชียงใหม่ก็ต้องอุดหนุนครับที่สำคัญสดๆใหม่ๆทุกวันครับ ปัญหาแล้วกันครับหนึ่งปัญหาที่ได้ว่าได้ฟังในงานนี้ก็คือโคนมที่กำลังล้นตลาดในปัจจุบันครับเราไม่ดราม่านะไม่นับถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียที่มีการด้อยค่านมข้ามเรื่องนั้นไปก่อนครับผมให้เข้าใจตรงกันว่าปัญหาตรงนี้ก็คือนมล้นตลาดแล้วกันครับที่สำคัญครับพี่เอครับคุณสุภมิตรกิจจาพิพัฒน์ครับนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ครับกล่าววัตถุประสงค์ว่าอย่างน่าสนใจครับคืออยากจะเชิญชวนให้พวกเราเนี่ยหันมาดื่มโคนมครับโคนมในประเทศโคนมในจังหวัดของเรานี่แหละเพื่อสนับสนุนการระบายผลผลิตที่เป็นส่วนเกินครับและสร้างรายได้ให้มั่นคงกับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในภาคเหนือโดยเฉพาะจาก7สหกรณ์โคนมในจังหวัดเชียงใหม่ของพวกเราครับนี่และว่าเดินชมเดินชิมทุกบูธนี่ก็ต้องบอกว่าอร่อยทุกบูธเลยนะครับทุกคนชอบรสชาติของยี่ห้อไหนอุดหนุนได้เลยครับที่สำคัญงานนี้ไม่เพียงแค่ภาคเอกชนนะครับแต่ยังมีหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาร่วมแสดงจุดยืนเพียบเลยครับใครเป็นใครบ้างขออนุญาตเอาภาพบรรยากาศการถ่ายรูปรวมบนเวทีมาฝากแล้วกันครับเอาละครับจากกิจกรรมที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยนว่านขออนุญาตสรุปเป็น4แนวทางที่น่าสนใจที่จะทำให้วิกฤตเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีครับข้อแรกครับดื่มนมทุกวันครับง่ายที่สุดครับคือการสนับสนุนการดื่มนมโคไทยดื่มนมโคเชียงใหม่ของเราเนี่ยนะครับดื่มทุกวันเนี่ยร่างกายเราก็แข็งแรงที่สำคัญเป็นการระบายของที่ดีที่สุดครับ2ครับเสนอให้องค์กรนำไปใช้ครับใครที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชนครับลองเสนอให้สหกรณ์ครับสหกรณ์ของแต่ละที่เนี่ยนำเข้าหรือว่าดึงนมเหล่านี้ครับไปอยู่ในสหกรณ์อันนี้ก็สามารถที่จะช่วยเกษตรกรได้นะ3ครับสนับสนุนธุรกิจบริการครับโรงแรมร้านอาหารคาเฟ่ครับลองเปลี่ยนมาใช้ครับแทนที่จะนำเข้าที่อื่นนี่ลองใช้ของในท้องถิ่นดูครับบอกเลยคุณภาพเนี่ยเหลือล้นอยู่แล้วที่เหลือก็คือปรับรสชาติครับปรับรสชาติให้เหมาะกับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยรับรองนำไปใช้ได้แน่นอนครับและ4ครับของขวัญปีใหม่ใกล้ปีใหม่แล้วใช่ไหมครับทุกคนแทนที่จะมอบแอลกอฮอล์อะไรที่มันทำลายสุขภาพลองเปลี่ยนครับเป็นของขวัญดีๆครับเป็นนมครับโดยเฉพาะนมจากท้องถิ่นของเราเนี่ย รับรองเป็นของขวัญที่ทรงคุณค่าไม่แพ้ผลิตภัณฑ์แบบอื่นๆแน่นอนครับได้ทั้งมอบสุขภาพดีๆและก็ได้ทั้งบุญด้วยครับเอาละครับก็ต้องบอกว่าการมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ทำให้น้าว่านรู้สึกภูมิใจมากนะเป็นส่วนหนึ่งในการบอกเล่าเรื่องราวแล้วก็ส่งเสริมเกษตรกรครับแต่น้าว่านจะไม่หยุดเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวน้าว่านจะขอพาทุกคนไปดูดีกว่าครับไปดูโรงงานผลิตไปดูสหกรณ์ครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ทุกคนว่าจริงๆแล้วนมจากบ้านเราเนี่ยก็ไม่ธรรมดาที่สำคัญครับมีกรรมวิธีการผลิตยังไงที่ได้มาตรฐานนะถ้าทุกคนสนใจยังไงฝากทุกคนติดตามรอคอนเทนต์นี้เลยนะครับเอาละครับฝากเรื่องราวดีๆไว้ประมาณนี้แล้วกันครับอย่าลืมนะครับดื่มนมทุกวันครับเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็เพื่อเกษตรกรในท้องถิ่นของพวกเราครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ